KU e-book Collection คือระบบบริการหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อสนับสนุนการเรียน การสอน และการวิจัย ในแต่ละหลักสูตรของคณะวิชาที่มีการเปิดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัย และสำนักหอสมุดได้ดำเนินการคัดเลือกและจัดซื้อ โดยมีอีบุ๊กรวมกว่า 12,000 เล่ม ในหลากหลายสาขาวิชา สำหรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่สำนักหอสมุดจัดซื้อนั้น มาจากหลากหลายสำนักพิมพ์ การเข้าถึงเอกสารฉบับเต็ม จึงเป็นการลิงก์ไปยังฐานข้อมูลของสำนักพิมพ์นั้นค่ะ เริ่มการใช้งาน KU e-book Collection โดยเข้าสู่เว็บไซต์ของสำนักหอสมุด ผ่านเครือข่ายนนทรีระบบ KU e-book Collection นี้มี 5 เมนูหลักได้แก่ เมนู Home About Us Manual e-book Collection ซึ่งจะแบ่งออกเป็น e-book All e-book Purchase Only และ Contact Us สำหรับฟังก์ชันการสืบค้น สามารถเลือกจากชื่อเรื่อง ผู้แต่ง ปีพิมพ์ ปีที่จัดซื้อ สถานะ คณะ ภาควิชา หลักสูตร ยกตัวอย่าง หากเราต้องการหนังสืออิเล็กทรอนิกส์จากคณะอุตสาหกรรมเกษตร เริ่มต้นการสืบค้นโดย คลิกที่คณะ เลือก Search ระบบจะเรียกรายการหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่สำนักหอสมุดได้จัดซื้อของคณะอุตสาหกรรมเกษตรขึ้นมา โดยในตารางจะปรากฏรายการทางบรรณานุกรม เช่น ชื่อเรื่อง ผู้แต่ง สำนักพิมพ์ ปีพิมพ์ ปีที่จัดซื้อ สถานะ คณะ ภาควิชา หลักสูตร และผู้คัดเลือกค่ะ เมื่อได้รายการหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องการ คลิกเลือก PDF Full Text การเข้าถึงเอกสารฉบับเต็มมี 2 ฟังก์ชัน โดยหากต้องการดาวน์โหลดเฉพาะบางบท คลิกที่ View Chapter หรือกรณีต้องการเอกสารฉบับเต็มทั้งเล่ม คลิกที่ View eBook เลือกการดาวน์โหลด เมื่อกดดาวน์โหลดแล้ว ไฟล์จะถูกดาวน์โหลดไว้ที่มุมจอด้านซ้ายมือ ทั้งนี้การแสดงผลบนหน้าจออาจแตกต่างกันตามแพลตฟอร์มของแต่ละฐานข้อมูลค่ะ